ปีใหม่อยากได้อะไรเป็นของขวัญปีใหม่ครับ
ไม่รู้ใครก็ได้
อยากได้อะไรดีอ่ะไม่มีอ่ะ
อยากได้อะไร
อยากได้เด็กดีๆครับ
ตุ๊กตา ขนม
เงินครับ
กล้องถ่ายรูปมั้งฮะ
อยากได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆของใหม่ รองเท้าใหม่เสื้อผ้าใหม่
แฟนแฟนแฟน
ได้ผัวฝรั่งได้แฟน ผู้ชาย
ขนมอะไร
ขนมเค้กปีใหม่ก็ได้
ตัวใหญ่เท่าตัวเองพอไหม
ใหญ่กว่านี้
อ๋อ มันจะไม่ใหญ่ไปเหรอ
ไม่เอา
แล้วเอิร์ธอะอยากได้อะไร
อยากได้ตัวไปเที่ยวไปของขวัญ
เงินเอาไปทำอะไรครับ
ก็ไปหาอะไรอร่อยๆกินครับ
เป็น
มันเป็นความสุขของผมครับ
ครับมีนางแบบอะไรอย่างนี้หรือยังครับ
ก็หาอยู่นะครับ
แน่ใจว่าหาอยู่หรือมีเป็นของตัวเองแล้วหรือเปล่าครับ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจต้องถามเขา
ไม่คือยังคือทุกวันนี้ชีวิตพอแล้ว
ชีวิตดี
ผู้ชายมีหรือยัง ตังมีหรือยัง
ยัง
ก็หาเอาตังแล้วก็เอาตังที่ได้ไปซื้อผู้ชาย
ไม่คือเดี๋ยวนี้ เทรนด์ของแปลกมันกำลังมาแรงเว้ยแบบเขาก็จะชอบของแปลกกัน
อยากได้เวลาค่ะเวลาที่เรารักกัน
แม่ครับปีใหม่อยากได้อะไรไหมครับอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เดี๋ยวพูดใส่เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อะไรไม่ได้ให้ลูกๆรักแม่ แม่มีรู้สึก ทำกับข้าวให้ลูกๆทานแม่ก็ รู้สึก อบอุ่นนะไม่ต้องอะไรให้แม่ก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ลูกทานอิ่มทานอร่อยก็พอ